ตอนนี้พามาชม ต้นไม้ครับฟาเลมสิบ แล้วก็แวนด้าคันเมริโก ในสวนของ สวนเฉลิมพระเกียรติ ที่จัดให้ชมครับ ในช่วงเทศกาล Charming Chiang Mai Flower Festival ครับ มีให้ชมถึงวันที่2ฮะ2มีกล้วยไม้ให้ชมจำนวนมากมายครับ สามารถเยี่ยมชมได้ถึงวันที่ 2 มกราคม ออนซิเดียมนำเข้าจากประเทศจีนครับ ต้องใช้ความชื้นค่อนข้างสูง ถึงจะบาน นี่อยู่ในอาการตุ่มอยู่ก็ยังไม่บานเต็มที่ ข้างบนก็ประดับด้วย แวนด้า สีขาว มิคาเซ่เผือก มิคาเซ่บลู ฟาเลนสิบสีต่างๆสีม่วง นี่คือแวนด้าประเภทหนึ่งสีสวยมากดอกเยอะ ปลูกรวมกัน ฟาเลนสิบสีเหลืองแล้วก็มิคาเซ่เผือก ผสมผสาน ข้างในก็เป็นฟาเลนสิบแล้วก็ แวนด้าขันมณีโกร ฟาเลนสิบสีขาว มะขามแกงลิงข้างบนครับประดับด้วยมะขามแกงลิง จำนวนมาก ฟาเลนสิบครับ จัดสวนให้ชม ช่วง เทศกาลงาน Charming Chiang Mai Flower Festival ถึงวันที่ 2 มีให้ชมถึง 22 นาฬิกาของทุกวัน ถึงวันที่ 2 วันนี้เป็นฟลอเรนสิบสีขาว รวมกับมิกาเซ่บลูครับสีม่วง ประดับประดาตกแต่งต่างๆด้วยพันไม้ต่างๆอีกเยอะแยะ เชียงใหม่ช่วงนี้อากาศดีครับ ก็เลย กล้วยไม้ค่อนข้างจะบานสมบูรณ์ กลางคืนก็จะมีน้ำพุเต้นระบำอีก3รอบนะครับ ให้ชมที่สระน้ำกินเล็ก นี่เป็นมิกะ เป็นแวนด้าสวยมากเลยสีออกขาวขาวชมพูม่วง นี่เป็นลูกผสม นี่เป็นขันมณีโกแวนด้า สีเหลือง สวยงามมาก